แอดมินผลงานเด่นกลับมาพร้อมโอกาสสร้างกำไร AURUMINVEST เว็บไซต์เรียบหรูและจ่ายผลตอบแทนสูง มาฟังรายละเอียดด้วยกันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ครับ ผมจะมารีวิวแพลตฟอร์มลงทุนสาย HYIP อีกตัวนึงนะครับ ซึ่งจังหวะเวลาในการลงทุนตอนนี้ก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าเพิ่งออนไลน์ได้เพียง หนึ่ง วันเท่านั้นนะครับ แล้วแอดมินที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็เป็น Classic admin ด้วยนะครับ ที่มีผลงานที่โดดเด่นมาก่อนนะครับ โดยตัวนี้นะครับเขาจ่ายผลตอบแทนในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเล่นสร้างกำไรได้นะครับ ในระยะสั้นถึงระยะกลางครับ ตัวนี้ก็คือ AURUMINVEST นะครับ เว็บไซต์ของเขานะครับถูกออกแบบมาได้อย่างสวยงามด้วยนะครับ โดยหน้าเว็บไซต์หน้าแรกเนี่ยมีวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะครับ ฝังอยู่ตรง background พื้นหลังนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับเว็บไซต์หรูๆหลายเว็บไซต์ที่เขาทำกันนะครับ แอดมินคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่เขามี character ในการทุ่มทุนสร้างนะครับในการทำเว็บไซต์อะไรมาสักเว็บไซต์หนึ่งเขาจะใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงนะครับ และแผนการลงทุนก็จะจ่ายในอัตราค่อนข้างดี และเขาก็จ่ายค่อนข้างไวนะครับ ซึ่งสไตล์การ run เว็บไซต์ HYIP ลักษณะเนี้ยผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในเว็บไซต์นี้เนี่ย AURUMINVEST เขาจะ perform ผลงานออกมาได้โดดเด่นเหมือนรอบที่แล้วของเขาหรือไม่นะครับอ่ะผมมีข้อมูลเด็ดจะมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับแอดมินคนนี้นะครับเขาเคย run เว็บไซต์ HYIP เว็บไซต์หนึ่งนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งผมก็เคยเอามาแนะนำผ่าน channel นี้นะครับนั่นก็คือ Amadeus Bank นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจ่ายผลตอบแทนหนักนะครับแล้วก็จ่ายดีมากและสามารถ run จ่ายได้หลาย cycle ด้วยนะครับก็เป็นโอกาสการสร้างกำไรที่ดีนะครับแล้วมาดูในรอบนี้นะครับสำหรับ AURUMINVEST ตัวนี้เนี่ยจะสามารถจ่ายผลตอบแทนได้ดีเหมือนในรอบเก่าของเขาหรือไม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเว็บไซต์กันสักนิดหนึ่งนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเห็นแผนการลงทุนนะครับอ่ะสำหรับแผนการลงทุนของที่นี่นะครับจะมีแผนแบบ Daily Plan นะครับซึ่งจ่ายเงินรายวันนะครับกับแผนแบบ After Plan นะครับที่จ่ายเงินครั้งเดียวเมื่อครบเทอมนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับแผนการจ่ายรายวันนะครับของที่นี่จะมีอยู่ สาม แผนด้วยกันครับจะมี สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทอม ยี่สิบ วันครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทอม สามสิบห้า วัน แล้วก็ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทอม ห้าสิบห้า วันนะครับ โดยทุกแผนนะครับเขาจะจ่ายรายวันทุกวันนะครับ จ่ายแบบ Calendar Day ครับ ไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ พอครบเทอมที่กำหนดนะครับ จะได้รับเงินต้นคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ผลกำไรเฉลี่ยต่อวันของแต่ละแผน จะเป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่ระบุเอาไว้เป๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาจ่ายแบบคืนเงินต้นนั่นเองครับ คราวนี้แผนแรกนะครับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ เขาจะจ่ายให้ ยี่สิบ วันนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าในเพื่อนถอนผลตอบแทนออกมาทุกวันนะครับ วันละ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครบ ยี่สิบ วันเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับกำไรออกมาทั้งหมด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะได้รับเงินต้นคืนออกมาในวันสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งแผนนี้ก็ถือว่าผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ากำไรถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบ วันนะครับแล้วเงินลงทุนเริ่มต้นก็เริ่มต้นตั้งแต่ สิบ ดอลลาร์ขึ้นไปก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับเป็นแผนการลงทุนสำหรับทุกคนนะครับส่วนแผนสองนะครับกับแผนสามเนี่ยที่มีเทอมการลงทุนยาวกว่าและผลตอบแทนสูงกว่านะครับแต่เงินลงทุนเริ่มต้นนะครับจะค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ สองหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับสำหรับแผนสองนะครับที่ได้วันละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับแผนสามนะครับที่ได้วันละ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินลงทุนเริ่มต้นสูงถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับดังนั้นนะครับแผนที่เล่นได้ก็ดูเหมือนจะมีเพียงแผนเดียวนะครับก็คือ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเทอม ยี่สิบ วันนะครับสำหรับแผนการจ่ายรายวันครับอ่าคราวนี้สำหรับแผน after นะครับจะมีอยู่ เจ็ด แผนการลงทุนด้วยกันนะครับซึ่งแผน after นั้นนะครับจะได้รับผลตอบแทนเพียงครั้งเดียวเมื่อครบเทอมนะครับจะเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับจะไม่ได้รับผลตอบแทนรายวันใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าแผนของเขาชื่อ after นะครับก็ต้องรอให้ครบเทอมก่อนนั่นเองครับก็จะมี ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจาก สิบสอง วันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจาก ยี่สิบสี่ วันก็เนี่ยจะมีเทอมไปเรื่อยๆนะครับยาวที่สุดที่เห็นก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจาก หนึ่งร้อยหกสิบ วันนะครับโดยส่วนตัวนะครับความเห็นของผมเนี่ยคือแผน after เนี่ยเป็นแผนที่ผมไม่ชอบเอาซะเลยนะครับเพราะว่าเราต้องไปลุ้นผลตอบแทนครั้งเดียวเมื่อครบเทอมนะครับโดยปกติเนี่ยก็มักจะไม่จ่ายจริงอยู่แล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เขียนเอาไว้สูงๆแบบนี้นะครับยากมากนะครับที่เขาจะจ่ายจริงและดูนี่นะครับเงินลงทุนเริ่มต้นก็สูงมากครับอย่างแผนแรกครับลงทุนเริ่มต้นสูงถึง ห้าพัน ดอลลาร์นะครับไปลุ้นผลตอบแทนระดับ ห้า เท่าครึ่งภายใน สิบสอง วันคือเพื่อนคิดว่ามัน make sense ไหมครับว่าเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเรานะครับภายในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้นะครับแล้วกว่าเราจะรู้ว่าเขาไม่จ่ายนะครับเราต้องเอาเงิน ห้าพัน ดอลลาร์มาเสี่ยงนะครับเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนต้องระวังให้มากๆเลยนะครับสำหรับแผน after ผมคิดว่าไม่มีสักแผนเลยที่เราควรจะเล่นนะครับอย่างแผนข้างหลังตรงนี้ครับ หกพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจาก เก้าสิบ วัน เนี่ยลงทุนเริ่มต้น ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่เพื่อนๆคิดดูนะครับห้าร้อย ดอลลาร์เนี่ยมันเท่ากับเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับจะได้รับผลตอบแทน หกสิบห้า เท่านะครับเมื่อผ่านไป เก้าสิบ วัน เงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทของเพื่อนๆเนี่ยจะกลายเป็นเงินประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อนๆคิดว่าโอกาสที่เขาจะจ่ายได้จริงมันเป็นไปได้แค่ไหนนะครับอันนี้ต้องพิจารณาดูนะครับเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับแล้วเทอมก็ยาวเกินไปนะครับปกติเว็บไซต์เขาอยู่ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยเขาจะเขียนเท่าไหร่ก็ได้อยู่แล้วนะครับเพื่อจูงใจให้เราอยากจะเอาเงินไปเล่นนะครับดังนั้นนะครับแผน after ตรงนี้นะครับแนะนำให้หลีกเลี่ยงไปเลยดีกว่านะครับไม่เล่นนะครับก็คือโดยสรุปนะครับแผนการลงทุนของที่นี่นะครับ AURUMINVEST เนี่ยก็เล่นได้อยู่แค่แผนเดียวเท่านั้นครับคือ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทอม ยี่สิบ วันนะครับลงทุนขั้นต่ำ สิบ ดอลลาร์ก็เล่นได้นะครับอ่าและนี่ก็คือแนวทางการลงทุนของที่นี่นะครับสำหรับจำนวนเงินลงทุนที่เหมาะสมนะครับในการมาเล่นเว็บไซต์ AURUMINVEST นะครับจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ดีนะครับในความเห็นของผมเนี่ยประมาณหลักร้อยดอลลาร์สามารถเล่นได้นะครับหรือเต็มที่นะครับผมคิดว่า เอาสักไม่เกินพันดอลลาร์กันแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นจำนวนเงินที่อยู่ในช่วงที่แอดมินสามารถจ่ายได้คล่องตัวแล้วจ่ายได้ดีนะครับ ยังไงถ้าทุนหนาก็ขอให้สักประมาณพันดอลลาร์ก็พอนะครับ หรือถ้าทุนน้อยๆก็เล่นได้เลยนะครับ สิบ ดอลลาร์ถึงหลักร้อยดอลลาร์อะไรเงี้ยก็สามารถเล่นได้นะครับอ่ะคราวนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับจำนวนเงินที่เหมาะสมนะครับที่ลงทุนแล้วสามารถถอนผลตอบแทนได้ทุกวันนะครับ การถอนขั้นต่ำของที่นี่นะครับ ถ้าลงทุนเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ Perfect Money Payeer ถอนขั้นต่ำนะครับครั้งละหนึ่งดอลลาร์ขึ้นไปครับไม่มีค่าธรรมเนียมการถอนนะครับ ส่วนถ้าถอนคริปโตนะครับ Bitcoin Ethereum Litecoin Dogecoin นะครับถอนขั้นต่ำเริ่มต้น ห้า ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมการถอนเช่นกันนะครับ ดังนั้นจำนวนเงินลงทุนที่เหมาะสมนะครับที่สามารถทำให้ถอนผลตอบแทนได้ทุกวันนะครับถ้าใช้ Perfect Money Payeer นะครับควรลงทุนไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับจะได้ earning วันละ หนึ่ง ดอลลาร์พอดีนะครับแล้วถอนได้ทุกวันนะครับถ้าหากลงทุนด้วยคริปโตนะครับผมแนะนำว่าควรลงทุนเริ่มต้นที่จำนวน สองร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับเป็นขั้นต่ำจะทำให้ถอนผลตอบแทนวันละ ห้า ดอลลาร์ได้พอดีนะครับอ่าและนี่ก็คือจำนวนเงินที่เหมาะสมนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับอ่าและถ้าใครสนใจจะเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับ AURUMINVEST นะครับเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยเลื่อนไปที่ใต้วิดีโอผมนะครับจะมีลิงก์ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับกดคลิกไปที่ลิงก์นั้นได้เลยนะครับก็จะมาที่หน้าแรกของเว็บไซต์แบบนี้นะครับสมัครลงทุนนะครับกดปุ่มสีส้มเลยครับ Open Account ครับคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็มากรอกรายละเอียดการสมัครให้ครบถ้วนนะครับ Full name ก็เป็นชื่อเต็มนะครับ Login ก็เป็นชื่อ username นะครับกำหนดขึ้นมาได้เองเลยนะครับ ขอให้ไม่ซ้ำกับใครครับ อีเมลเอาไว้ติดต่อกับทางบริษัทครับ แนะนำให้เป็น Gmail นะครับ ส่วน Password นะครับกับ Confirm Password ก็เป็นรหัสผ่านครับ กรอก สอง ครั้งให้เหมือนกันนะครับ เป็นการ Confirm ซึ่งกันและกันนะครับ Secret Word ตรงนี้นะครับ เว้นไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกรอกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Register Account นะครับ เท่านี้การสมัครก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะล็อกอินพาเพื่อนเข้าไปสู่ Member Area ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูยอดลงทุนของผมนะครับ กับรีวิวการถอนด้วยครับ ผมเข้ามาที่แดชบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าเลขที่กระเป๋านะครับสำหรับรับเงินตอนถอนนะครับทำได้ผ่านตรงคำสั่ง Setting and Wallet นะครับทางขวากดคลิกเข้าไปได้เลยครับ ซึ่งก็จะมี Perfect Money Payeer Bitcoin Litecoin Dogecoin Ethereum แล้วก็ Bitcoin Cash นะครับกรอกเลขที่กระเป๋าสำหรับรับเงินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกรอกสักครู่ครับ กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Save Setting ได้เลยครับ สำหรับเมนูการใช้งานของที่นี่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เมนูคำสั่งอยู่ด้านบนครับ Invest Fund คือการฝากเงินเข้ามาลงทุน Request Withdraw คือการถอนเงิน Deposit List นะครับ คือการดูยอดลงทุนของเรานะครับ Transaction เนี่ยคือดูประวัติการฝากการถอนผลตอบแทนย้อนหลังนะครับอ่าแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ ถ้าผมจะมาแนะนำผมเองต้องลงทุนให้ดูก่อนเสมอครับ และตรงนี้เพื่อนจะเห็นว่า ผมมี total deposit นะครับ หรือยอดเงินลงทุนรวมนะครับ ทั้งหมดในตอนนี้เนี่ยจำนวน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ลงทุนให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับ เวลาดูยอดลงทุนนะครับ มาตรงนี้ครับ deposit list นะครับ ให้เพื่อนจะเห็นว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยผมใช้ bitcoin ลงทุนนะครับ ลงทุนไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ในแผน ยี่สิบ วันนั่นเองนะครับ ผมจะได้รับผลตอบแทนที่เป็น earning เนี่ยวันละ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง หนึ่งพัน ดอลลาร์ของผมเนี่ยก็จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้รับอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับ พอครบ ยี่สิบ วันก็จะได้รับเงินต้นคืนด้วยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับ ถ้าสนใจจะเข้ามาลงทุนก็ต้องขอแจ้งเตือนกันก่อนเลย ว่าการลงทุนในเว็บไซต์ HYIP ถือว่ามีความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสที่จะสูญเสียเงินลงทุนได้นะครับ ถ้าหากเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยเขาปิดเว็บไซต์หรือเขาหยุดจ่ายวันไหนนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ทราบนะครับ เพื่อนๆต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเข้าใจแล้วนะครับ แล้วยินดีจะรับความเสี่ยงนะครับ ก็สามารถลงทุนได้เลยนะครับ โดยมาที่ปุ่ม Invest Fund นะครับ กดเข้าไปแบบนี้เลย จากนั้นก็มากดเลือกแผนการลงทุนทางด้านซ้ายนะครับ ผมเลือก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเทอม ยี่สิบ วันนะครับ ช่องทางการลงทุนเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ Perfect Money Payeer Bitcoin อันนี้เลือกอะไรก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมเลือก Bitcoin นะครับ ด้านล่างให้ระบุยอดเงินลงทุนนะครับ ซึ่งต้องระบุเป็นจำนวนเงินของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แพลตฟอร์มนี้เนี่ยเขามีการแลกเปลี่ยนภายในนะครับ สมมตินะครับว่าถ้าลงทุนจำนวน หนึ่งพัน ดอลลาร์เท่าผมนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ หนึ่งพัน ดอลลาร์แบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Make Deposit สีส้มได้เลยครับ หมด เขาก็จะ redirect ไปที่หน้าชำระเงินของ Coin Payment นะครับ ซึ่งก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆสามารถชำระเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ตรงนี้เนี่ย โดยใช้คริปโตเคอเรนซีสกุลไหนก็ได้ที่สะดวกนะครับ เขาจะบอกจำนวนที่ต้องชำระนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น Bitcoin นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หกเก้าหนึ่ง ครับ ถ้าเป็น Litecoin ครับ ยี่สิบสี่จุดแปดหนึ่ง โดยปกติผมนะครับ มักจะชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีชนิดอื่นนะครับ อย่างชนิดอื่นนะครับ Ethereum Dogecoin Litecoin Bitcoin Cash นะครับ ค่าธรรมเนียมหรือค่า Network Fee ถูกกว่า Bitcoin นะครับ แล้วการส่ง confirm จะทำได้เร็วกว่าด้วยนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพื่อนๆสามารถชำระเงินด้วย currency สกุลไหนก็ได้ แต่เราก็จะได้รับยอดเงินลงทุนเป็น Bitcoin นั่นเองนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเลือก Bitcoin เอาไว้แต่ตอนแรกนั่นเองนะครับ คราวนี้ตรงข้างขวานะครับ ให้มันระบุ email address ของเรานะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลเราตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มสีฟ้าได้เลยนะครับ complete checkout อ่ะถ้ากดแล้วไม่ไปนะครับ มี error ขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าเพื่อนๆลืมกดเลือกเหรียญครับ อ่ะ มากดเลือกเหรียญกันนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ สมมติว่าเลือก Bitcoin นะครับ แล้ว complete checkout อ่ะ ก็ redirect มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะมี คิว อาร์ code ปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ พร้อมกับ address Bitcoin ให้ส่ง Bitcoin เข้าไปนะครับ ในจำนวนเท่านี้นะครับ ยังไงเวลาส่งนะครับ ถ้าเพื่อนใช้ Exchange ในการส่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่งให้ได้จำนวนเท่านี้พอดีนะครับ ห้ามขาดห้ามเกินนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนส่งขาดเมื่อไหร่นะครับ Coin Payment นะครับ เขาจะถือว่าเราไม่ได้จ่ายเงินนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วถ้าเกิดส่งมาไม่ครบ เพื่อนๆก็ต้องไปเคลมนะครับจำนวนที่ส่งไปแล้วคืนกลับมาด้วยนะครับทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียค่า fee ในการส่งกลับด้วยนะครับ ตรงนี้พยายามดูให้รอบคอบนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับไม่ให้ส่งเกินนะครับ เพราะว่าถ้าส่งเกินนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ยอดเงินลงทุนเท่านี้พอดี เขาก็จะไม่เกินให้เรานะครับ ยังไงตรงนี้ก็แนะนำว่าส่งพอดีจะดีที่สุดนะครับ แล้วในการส่ง Bitcoin นั้นนะครับ ก็ใช้เวลาในการ confirm นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับยังไงเพื่อนๆก็เผื่อเวลาด้วยนะครับส่งไปให้ทันนะครับเวลาที่นับถอยหลังตรงนี้นะครับซึ่งเขาจะนับถอยหลังประมาณสองชั่วโมงครึ่งให้เรานะครับยังไงก็เลือกค่า fee ที่เป็นอัตราค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับยอดจะได้เข้าไป confirm ทันเวลานะครับ เมื่อ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ยอดลงทุนปรากฏขึ้นมาแบบนี้เพื่อนๆก็จะได้ enjoy กับผลตอบแทนรายวันนะครับยาวนานต่อเนื่องถึงยี่สิบวันได้เลยนะครับแล้วก็ลุ้นรับเงินต้นคืนในวันสุดท้ายได้ด้วยนะครับอ่ะละครับต่อไปครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวขั้นตอนการถอนเงินนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับจะได้เห็นว่าเขาจ่ายผลตอบแทนดีอยู่นะครับสำหรับการถอนนะครับให้มาตรงปุ่ม request withdraw นะครับผมเองก็มี earning ก้อนแรกมาแล้วนะครับนี่ครับจำนวนยี่สิบเอ็ดดอลลาร์นะครับกด request withdraw ได้เลย ผมเลือก bitcoin นะครับกดคลิกเลือก bitcoin แบบนี้นะครับจำนวนยี่สิบเอ็ดดอลลาร์กดปุ่ม withdraw fund ครับ แล้วก็กด confirm withdraw ครับ ตอนนี้ขึ้นว่า withdraw request has been successfully saved แล้วนะครับอ่ะมันมีปุ่ม check transaction นะครับเดี๋ยวลองกดดูนิดนึงครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ bitcoin เนี่ยอยู่ในช่วงรอจ่ายอยู่นะครับมีเวลานับถอยหลังให้นะครับจำนวนสี่สิบแปดชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับเงินเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูด้วยกันนะครับว่าผมจะใช้เวลาในการรอนานแค่ไหนกว่าแอดมินจะ process เงินออกมาให้นะครับเดี๋ยวติดตามมาดูด้วยกันสักครู่ครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้รับ bitcoin เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมรอเพียงสักครู่เดียวครับ ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ผมได้รับอีเมลส่งมาแล้วนะครับ จาก AURUMINVEST ครับ ว่าได้ทำการส่ง bitcoin ให้ผมแล้วครับจำนวน ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ครับ พร้อม batch number มาให้ตรวจสอบเรียบร้อยเลยนะครับ พอผมเข้าไปตรวจสอบที่ Blockchain นะครับ ก็พบว่ารายการนี้เข้ามาแล้วจริงๆนะครับ ส่งเข้ามาที่ address ของผมนะครับ ในจำนวนนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์สามหกเก้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็เท่ากับจำนวน ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์พอดีนะครับ ก็ถือว่าจ่ายผลตอบแทนออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสในการสร้างกำไรที่ดีนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมใช้เงินที่รับความเสี่ยงได้เข้ามาเล่นนะครับ จะได้เป็นการลงทุนที่ไม่เครียดจนเกินไปนักนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel Piggy Things ของหมูหมูของผมด้วยนะครับ ผมยังมี Piggy Things Channel นะครับ Telegram กับ Facebook Fanpage มาให้เพื่อนๆได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมไปติดตามให้ครบทุกช่องทางครับ จะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีสำหรับวันนี้ผมก็ขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับ AURUMINVEST นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ